ไม่ไว้กรอกน้ำมัน อะไรได้อะไรติดหัวไปด้วยดิ ฝุ่นอะไรมาติดหัวใหญ่เหรอ คีบลงได้ลูกเพราะว่าแม่หมักแป้งแล้วแม่หมักเป็นไก่หมักน้ำปลาใส่น้ำปลาแล้วก็หมักแป้งมันก็ไม่กระเด็น
น้ำมันไม่เดือด น้ำมันไม่เดือด
ไม่เดือดเลย เชฟของเรานะคะทุกคนครบเซต แล้วโทษค่ะทาช็อตก่อน แต่แม่คีบใส่เลยใช่ไหม
หมูนะ
ใส่เลยลูก คีบให้คีบวางให้มันเป็นไม่ให้มันขี่กันวางไปเรื่อยๆ แหม
กำลังดีกำลังดี
ครับ เราหมักใส่แป้งแล้วไงมันก็ไม่กระเด็น พอเราหมักแล้วค้างมันก็ไม่นาน พอมันท่วมปั๊บเห็นไหมเราไม่ต้องไปกลับไปพลิกมันเพราะว่ารอให้มันเหลืองๆมันก็จะลอยขึ้นมาเอง
เปิดน้ำมันอยู่นะ
ครับ
ผมมา6 ชิ้นนะ
ได้6 ชิ้น 7 ชิ้นอิ่มป่ะล่ะเบียดๆกันก็ได้เดี๋ยวมันก็พอมันไหนนั่นพอมันหนังมันแข็งๆหนังมันก็จะไม่ติดกัน แล้วก็เบียดๆกันก็ได้ ใส่ลงไป เดียว 6 7อิ่มป่ะ อิ่มก็พอก่อนแล้วเอาไปตู้เย็นไว้ ถ้า
แม่อยากกินเท่าไหร่มั้งล่ะ
ไม่ได้หนูแหละ
แม่กินไหม
ไม่กินตอนเดียวก็อิ่มแล้ว
ไม่เอาชิ้นหนึ่งเอา7 ชิ้นก็ได้
โอเคหกพอใช่ไหมเนี่ย
7 ชิ้น
พอ ทีนี้ก็ใส่ไปสิลูกได้สุกพร้อมๆกัน หมักก็ไม่ยากอ่ะหนูก็ถ้าหนูอยู่บ้านแล้วมีไก่เนี่ยหมักน้ำปลา1 ช้อน ใส่แป้ง
ใช่ก็เคยหมักแล้ว
เหรอใส่แป้งนิดนึงแล้วก็คลุกเข้าตู้เย็นไว้ แล้วค่อยมาทอดอ่ะแล้วก็รอให้มัน เหลืองๆคุยรอก็ได้ นั่งรอก็ได้ ครับ หนูใส่รองเท้าก็ได้นะลูก พี่แอมบอกว่าหมาถ้าเลี้ยง ในแอร์มันก็จะติดแอร์ <laughs> แต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อน
นี่นะ ที่เรียกว่าข้างนอกเหรอ
นะข้างในก็จะเล็กๆอยู่ ก็เดี๋ยวก็เอาเข้าตรงข้างๆห้องนั่นอยู่แล้ว
มันก็เหมือนเอลกี้ดิ
อืม
เอลกี้เล่นไงตอนแรก
อ่า
พอมันก็เลย
ถ้าเป็นคนมันเดี๋ยวมันจะเหลืองเองมัน นี่ได้ฟิว หันหน้ามาหน่อยแล้วก็ไปไงบ้างกินตรง
เดือนหนึ่งเดือนยาวเดือน
ฮะ อันนี้ก็อยากไปเธอทำกับข้าวเลย ดูกล้ามดิ ดูกล้ามดิ
ไม่กิน ไม่ได้ผอมมัน
อ๋อ
ไม่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว ยืดยืดพอตรงสิ
มันก็ไม่ได้ผอมเหมือนตอนแรก
เออไม่ผอมมันก็หนาๆขึ้นแล้ว
ของจำตัวเองตอนแรกไม่ได้รู้ผอมเท่าไหร่ ไม่ได้ถ่ายรูปเลยไหม
ก็ยองแย้งกว่านี้หน่อย โอ้เดือดจะเลย เดือดจะเลย บอกว่าแต่ยัง
แต่มาก ว่ามันข้างในเห็นแล้วของหนู
ตาม ร้อยไม่ตั้ง
ก็ไม่เหลืองนะนะ
ถ้าร้อยให้มันเหลืองอะลูก
ไม่เหลืองนะแป้งมันไม่เยอะมาก
เตรียมตัวจะไป
เหลือง
รับลูกค้าครับเช้านี้ฝนมันตก
แป้งมันไม่เยอะมันเป็นหนัง
พายุเข้า
แม่ไม่ใช้แป้งไง
ไม่ใส่แป้งเยอะไงถ้าแป้งเยอะมันก็ไม่ได้โอเคเท่าไหร่แป้งเนี่ยใส่พอให้มันพอให้แบบให้มันไม่ติดกระทะ
ก็ไม่เหลือง
เพราะเราหมักน้ำปลาไงเราไม่ได้หมักแป้ง ถ้ามันแบบตลาดเขาใส่แป้งเยอะเพราะว่าอยากให้มันดูชิ้นใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ แต่ของเราทอดกินเราไม่ต้องใส่แป้งเยอะ
แต่มันก็ดูว่าของมันเหลือง
เดี๋ยวมันจะเหลืองคอยดูสิ
แม่
อ่ะเห็นปะ
กินไง
แม่ปิดแป้งปิดไม่เป็นเหมือนกัน แล้วมันกดด้านข้างมันก็ปิดแล้วมั้ง ปุ่มข้างมันไหม ปุ่มเร่ง อ่า
กาแฟได้ โอ้ขอบคุณครับป้าทองใหม่เดี๋ยว แสดงว่าเดี๋ยว ศุกร์หน้าเดี๋ยวป้าแตนก็จะแวะมากรุงเทพนี่ ใช่ไหม ศุกร์หน้าป้าจะแวะมากรุงเทพใช่ไหม
ตาไปซ่อมอยู่
ก็
ใช้ไมค์คุยกับ FC อะ
วันศุกร์หน้าป้าแตนจะมากรุงเทพใช่ไหมล่ะไม่ใช่ศุกร์นี้แน่นะ เพราะว่าศุกร์หน้านี้ก็คือ จะอยู่ยาววันเกิดโอมด้วยนะ
อาบน้ำเด็กทุกคน สวัสดีจ้า
ปกติประกอบแต่อันพิสดารพิสดารมันยาก ตอนนี้จะประกอบอันง่ายๆแล้ว
เลโก้อ่ะ
อันง่ายๆก่อนอันกล่องเล็กๆก่อน มาพี่เรกของเราใส่แว่นก่อนแว่นตาแม่อยู่ไหน
เขาอยู่กันสองคนแม่ลูกเขา
ป้าขึ้นไลฟ์ดึกจังตอนนี้กี่ทุ่มกี่ยามเนี่ยป้าไม่ได้ดูไม่ได้เวลา
น่ารักซะขนาดนี้ยังจะมาเอะอะ
สี่สามทุ่มแล้ว
แล้วเหรอลูก
โวยวายอีกโอ้
น้ำมนต์เพิ่งน้ำมนต์ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จไง มันก็ดึกเลย
พี่ดารัตน์สวัสดีจ้า
แต่น้ำมนต์บอกว่าอยาก ต่อเลโก้ ให้แม่ ยาวเลยทุกคน ยังไม่นอนยังไม่นอน
สวัสดีจ้าพี่พิมพ์สวัสดีจ้าป้าจุ้ย โอ้
โอ้สามจะสี่ทุ่มจริงด้วย
โห ฟ้าร้องใหญ่เลยวันนี้น้ำจะท่วมกรุงเทพแน่ๆเลยวันนี้
เราเหมือนไม่ดึกนะสองแม่ลูกเรา สองแม่ลูกเหมือนจะไม่ดึก พัดจับถูไปดึก
น้ำน่าจะท่วมกรุงเทพวันนี้ แต่วันนี้ว่าวันนี้ได้งานไปชลบุรีเออได้งานไปชลบุรีก็เลย
คนกำลังจะนอน
ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่
แม่ก็ไม่ได้ดูเวลาว่าจะ4 ทุ่มแล้วแต่ลูกเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
แม่จตุพรสวัสดีจ้า
ออกเข้าออกกำลังกาย
ตอนแรกก็บอกจะไลฟ์หรือว่าจะอัดคลิปก็แล้วแต่
ค่อยกำลังจะไปดูซีรีส์เลยว่ะท่านวะ <laughs> เออ ดึกแล้ว พี่ยูโรสวัสดีค่ะ